ลึกลงไปใต้ผืนดินที่กว้างใหญ่ ในอาณาจักรแห่งความมืดอันเงียบสงบและอบอุ่น มีเมล็ดพันธุ์ดอกไม้เล็กจิ๋วเมล็ดหนึ่งอาศัยอยู่ มันมีชื่อว่าเล็กนิด เล็กนิดรักโลกใต้ดินของมันที่สุด ที่นี่คือบ้าน คือปราการที่ปกป้องมันจากทุกสิ่ง ทุกๆวันของเล็กนิดคือการนอนขดตัวอยู่ในอ้อมกอดของดินที่นุ่ม ราวกับผ้าห่มผืนหนา ความมืดรอบกายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่กลับเป็นเพื่อนที่คอยโอบอุ้มให้รู้สึกปลอดภัย ความเงียบก็ไม่ใช่ความเหงา แต่เป็นบทเพลงกล่อมเด็กที่ทำให้หลับฝันดี เล็กนิดไม่เคยรู้จักสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากนี้ มันไม่เคยเห็นแสงสว่าง ไม่เคยรู้สึกถึงสายลม และไม่เคยได้ยินเสียงอื่นใด นอกจากเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นเป็นจังหวะเบาๆ และเสียงดินเคลื่อนตัว เมื่อมีรากไม้ของพี่ๆต้นอื่นชอนชัยผ่านไปในบางครั้งคราว พี่ๆรากไม้มักจะกระซิบเล่าเรื่องราวของโลกเบื้องบนให้ฟัง พวกเขาเล่าถึงสิ่งที่เรียกว่า ดวงอาทิตย์ที่สาดแสงร้อนแรง และท้องฟ้าที่กว้างใหญ่จนไม่มีที่สิ้นสุด แต่สำหรับเล็กนิด เรื่องเล่าเหล่านั้นฟังดูน่ากลัวมากกว่าน่าตื่นเต้น ข้างบนนั้นต้องหนาวมากแน่ๆ เล็กนิดคิดกับตัวเอง ไม่มีดินอุ่นๆคอยกอดเราไว้ แล้วก็ต้องมืดน่ากลัวในตอนกลางคืนที่ไม่มีดวงอาทิตย์ มันคิดต่อ ที่นี่มืดตลอดเวลา แต่เป็นความมืดที่คุ้นเคย ความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จัก ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของเล็กนิด มันกลัวความเปลี่ยนแปลง กลัวการต้องทิ้งบ้านที่แสนปลอดภัยนี้ไปเผชิญกับโลกภายนอกที่คาดเดาไม่ได้ มันจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป จะไม่ยอมงอกงาม จะไม่ยอมเติบโต จะขอเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่หลับไหลอยู่ในความมืดอันแสนสุขนี้ชั่วนิรันดร์ มันกอดตัวเองแน่นขึ้นอีกนิด ซุกตัวลึกลงไปในผืนดิน และหลับตาลงอย่างเป็นสุข โดยไม่รู้เลยว่าการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตกำลังจะเริ่มต้นขึ้นจากเสียงทักทายของเพื่อนใหม่ในไม่ช้า วันหนึ่ง ขณะที่เล็กนิดกำลังเคลิ้มหลับอย่างมีความสุข มันก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆที่ใกล้เข้ามา ดินรอบๆตัวมันค่อยๆถูกดันให้แยกออกจากกันอย่างนุ่มนวล ก่อนที่สิ่งมีชีวิตลำตัวยาวสีชมพูจะค่อยๆเคลื่อนที่ผ่านไปอย่างช้าๆ เล็กนิดตกใจจนตัวแข็งทื่อ นี่เป็นครั้งแรกที่มีใครบางคนเข้ามาใกล้ขนาดนี้ โอ้โอขอโทษทีนะเจ้าตัวเล็ก ข้าไม่ได้ตั้งใจจะปลุกเจ้า เสียงทุ้มๆใจดีดังขึ้น สิ่งมีชีวิตนั้นหยุดนิ่งแล้วหันส่วนที่น่าจะเป็นหัวมาทางเล็กนิด คือคุณคือใครเหรอครับ เล็กนิดถามเสียงสั่น ข้าคือไส้เดือน เรียกข้าว่าพี่ดินก็ได้ พี่ไส้เดือนตอบอย่างเป็นมิตร ข้ากำลังพรวนดินให้ร่วนซุย จะได้มีอากาศถ่ายเทสะดวก แล้วเจ้าล่ะมานอนทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียว ผมอาศัยอยู่ที่นี่ครับ เล็กนิดตอบ ผมชอบที่นี่ มันอบอุ่นและปลอดภัยดี พี่ดินหัวเราะเบาๆ ฮ่าฮ่าฮ่าจริงอยู่ที่นี่ปลอดภัย แต่เจ้าไม่คิดบ้างเหรอว่ามันน่าเบื่อไปหน่อย โลกข้างบนน่ะ มีอะไรสนุกกว่าตั้งเยอะนะ ไม่หรอกครับ ข้างบนน่ากลัวจะตาย เล็กนิดเถียง มีแต่ความหนาวเย็น แล้วก็แสงอะไรก็ไม่รู้ที่ร้อนจี พี่ดินขยับตัวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิด เจ้าหมายถึงแสงอาทิตย์น่ะเหรอ เจ้ารู้ไหมว่าแสงนั่นน่ะ วิเศษที่สุดเลยนะ มันไม่ใช่แค่ร้อน แต่ยังให้ความอบอุ่นที่สบายไปทั้งตัวเลยล่ะ เวลาที่ข้าโผล่ขึ้นไปหลังฝนตกใหม่ๆ แล้วได้อาบแสงแดดอ่อนๆนะ มันรู้สึกเหมือนมีคนมากอดเราไว้แน่นๆเลย แล้วแสงนั่นยังทำให้ดอกไม้มีสีสันสวยงามด้วยนะ ทั้งสีแดง สีเหลือง สีชมพูเต็มไปหมดเลย เล็กนิดนิ่งฟังอย่างสนใจ ภาพของดอกไม้สีสวยงามผุดขึ้นมาในจินตนาการ แล้วท้องฟ้าล่ะครับ มันกว้างใหญ่จนน่ากลัวหรือเปล่า ไม่เลย พี่ดินตอบ มันเป็นเหมือนเพดานสีฟ้าที่สวยที่สุดในโลก บางวันก็มีปุยขาวๆ เหมือนปุยนุ่น ลอยไปลอยมาให้ดูเพลินๆด้วยนะ การได้นอนมองท้องฟ้ากว้างๆทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะ คำบอกเล่าของพี่ดินทำให้โลกเบื้องบนที่เคยน่ากลัวในความคิดของเล็กนิด เริ่มมีแง่มุมที่น่าสนใจขึ้นมาบ้าง ถึงแม้จะยังกลัวอยู่ แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยก็ได้เริ่มหยั่งรากลึกลงในใจของมันเป็นครั้งแรก หลังจากที่พี่ดินบอกลาและเดินทางต่อไป เล็กนิดก็นอนคิดถึงเรื่องที่ได้ฟัง โลกที่มีอ้อมกอดอันอบอุ่น และเพดานสีฟ้าที่สวยที่สุด มันจะเป็นอย่างไรกันแน่ หลายวันผ่านไป หลังจากที่ได้คุยกับพี่ดิน เล็กนิดก็ยังคงสับสนในใจ ความอยากรู้อยากเห็น เริ่มต่อสู้กับความกลัวที่ฝังรากลึก และแล้ววันหนึ่ง ขณะที่มันกำลังครุ่นคิดอยู่นั้นเอง มันได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากที่ไกลๆ เป็นเสียงครืนๆ ทุ้มต่ำที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อย ความกลัวแล่นปราดเข้ามาในใจของเล็กนิดทันที นี่คงเป็นหนึ่งในสิ่งที่น่ากลัวของโลกเบื้องบนแน่ๆ มันขดตัวแน่นขึ้น พยายามจะมุดให้ลึกลงไปกว่าเดิม แต่แล้วมันก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ดินที่เคยแห้งและร่วนซุยรอบตัวมัน เริ่มเย็นและชื้นขึ้นทีละน้อย จากนั้นก็มีของเหลวเย็นๆ ซึมผ่านลงมาสัมผัสกับผิวของมันอย่างแผ่วเบา เล็กนิดสะดุ้งในตอนแรก แต่ความเย็นนั้นกลับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันเป็นความเย็นที่สดชื่นและชุ่มฉ่ำทำให้ร่างกายที่เคยแห้งผากของมัน รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ไม่ต้องกลัวหรอกนะจ๊ะ นั่นคือเสียงของพี่ฟ้าร้อง ส่วนนี่คือของขวัญจากพี่เมฆฝน เสียงเล็กๆ ใสๆของรากฝอยต้นหญ้าที่อยู่ใกล้ๆ กระซิบปลอบโยน ของขวัญเหรอครับ เล็กนิดถามอย่างไม่เข้าใจ แต่มันทำให้ผมเปียกไปหมดเลย ความเปียกนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุด รากฝอยหัวเราะคิกคัก น้ำฝนจะช่วยปลุกให้เจ้าตื่นจากความหลับไหล ทำให้เจ้ามีพลังที่จะเติบโต ลองหลับตาแล้วฟังเสียงของสายฝนดูสิ มันไม่ได้น่ากลัวเลยนะ เล็กนิดลองทำตามที่รากฝอยบอก มันหลับตาลงและตั้งใจฟัง เสียงหยดน้ำที่กระทบลงบนพื้นดิน ไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่กลับฟังดูเหมือนเป็นบทเพลงบรรเลงที่ไพเราะ มีทั้งจังหวะที่หนักแน่นตอนฝนตกหนัก และจังหวะที่แผ่วเบา ตอนฝนเริ่มซา แต่ละหยดที่ซึมลงมาในดิน เหมือนกำลังกระซิบปลอบประโลมว่า ไม่เป็นไรนะ เติบโตเถอะนะ ความชุ่มฉ่ำของสายฝนแทรกซึมเข้าไปในทุกอนูของเล็กนิด มันรู้สึกเหมือนร่างกายของมันกำลังพองโตขึ้นเล็กน้อย เต็มไปด้วยพลังงานที่มันไม่เคยรู้สึกมากก่อน ความกลัวที่เคยมีต่อโลกภายนอก ถูกชะล้างออกไปด้วยความเย็นสบายของสายน้ำ เล็กนิดเริ่มเข้าใจแล้วว่า บางครั้งสิ่งที่ดูน่ากลัวจากภายนอก อาจนำมาซึ่งความรู้สึกดีๆ ที่คาดไม่ถึงได้ก็ได้ มันนอนนิ่ง ๆ ปล่อยให้ร่างกายดูดซับของขวัญจากท้องฟ้าอย่างเต็มที่ พร้อมกับความรู้สึกใหม่ที่ก่อตัวขึ้นในใจ ความรู้สึกที่เรียกว่า ความหวัง หลังจากที่สายฝนหยุดตก ดินรอบตัวของเล็กนิดก็ยังคงชุ่มชื้นและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา มันรู้สึกได้ถึงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เปลือกแข็งๆที่เคยห่อหุ้มตัวมันไว้ เริ่มรู้สึกคับแน่นขึ้นเล็กน้อย ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างจากข้างในกำลังพยายามจะดันออกมา เมื่อความมืดของค่ำคืนมาเยือนอีกครั้ง เล็กนิดที่เคยคิดว่าความมืดใต้ดินคือที่สุดของความสงบ ก็ได้ค้นพบว่ามันคิดผิด คืนนี้มันได้ยินเสียงใหม่ๆ ที่เดินทางผ่านพื้นดินลงมา เป็นเสียงที่แตกต่างจากเสียงคลืนคลืนของฟ้าร้องโดยสิ้นเชิง มันเป็นเสียงเล็กๆ ที่ประสานกันเป็นท่วงทำนองที่แปลกใหม่และน่าฟัง จี๊ด จี๊ด กรีด กรีด เสียงแหลมสูงของจิ้งหรีดดังขึ้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนกับนักไวโอลินกำลังสีซออย่างเพลิดเพลิน ซี่ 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 เสียงของแมลงกลางคืนชนิดอื่น ดังคลอเบาๆ เหมือนกับเสียงเครื่องเขย่าที่ช่วยเสริมทำนอง หึ่ง หึ่ง เสียงทุ้มต่ำของแมลงภู่ที่ยังไม่กลับรังดังแทรกเข้ามาเป็นครั้งคราว เหมือนกับเสียงของเชลโลในวงออเคสตรา เล็กนิดนอนนิ่งและเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ นี่คือเสียงเพลงที่มันไม่เคยได้ยินมาก่อน มันไม่ใช่เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่เป็นวงดนตรียามราตรีของเหล่าสรรพสัตว์ที่กำลังขับขานบทเพลงแห่งชีวิตอย่างมีความสุข เสียงเพลงเหล่านี้ไม่ได้น่ากลัวเลยแม้แต่น้อย แต่มันกลับเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาทำให้โลกเบื้องบนที่เคยมืดมิดในจินตนาการของมัน กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเพื่อนๆ ที่กำลังร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน พวกเขาคงมีความสุขกันมากสินะ เล็กนิดคิดในใจ มันนึกภาพตาม ภาพของพี่จิ้งหรีดกำลังยืนเด่นอยู่บนใบหญ้า ขยับปีกเพื่อสร้างเสียงดนตรีอันไพเราะ ภายใต้แสงสีนวลของดวงจันทร์และดวงดาวที่พี่ดินเคยเล่าให้ฟัง ความรู้สึกอิจฉาเล็กๆ เกิดขึ้นในใจ มันอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของความสุขนั้นบ้าง อยากจะเห็นวงดนตรีนั้นด้วยตาของตัวเอง อยากจะโยกตัวไปตามจังหวะเพลงใต้แสงดาว คืนนั้นเล็กนิดนอนฟังเสียงเพลงจนหลับไป ในความฝันมันไม่ได้ฝันถึงความมืดที่ปลอดภัยอีกต่อไป แต่กลับฝันว่าตัวเองได้โผล่พ้นดินขึ้นไปเต้นรำอยู่ท่ามกลางเหล่าแมลงนักดนตรี ความกลัวที่เคยเป็นเหมือนกำแพงหน้าทึบ บัดนี้ได้มีรอยร้าวเล็กๆ เกิดขึ้นแล้ว และแสงแห่งความกล้าหาญก็กำลังจะส่องผ่านรอยร้าวนั้นเข้ามาในไม่ช้า เช้าวันรุ่งขึ้น เล็กนิดตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่แน่วแน่ มันไม่อยากจะนอนขดตัวอยู่ใต้ดินอีกต่อไปแล้ว เรื่องเล่าของพี่ดิน บทเพลงของสายฝน และวงดนตรียามราตรี ได้เติมเต็มหัวใจของมันด้วยความกล้าหาญและความอยากรู้อยากเห็นจนล้นปรี่ มันตัดสินใจแล้วว่า วันนี้แหละคือวันที่มันจะออกไปพบกับโลกกว้าง เล็กนิดรวบรวมพลังงานทั้งหมดที่สะสมไว้ มันรู้สึกได้ถึงแรงผลักดันจากภายในที่อยากจะทะยานออกไปสู่โลกภายนอก มันเริ่มจากการหยั่งรากเล็กๆ ของมันลงไปในดินให้ลึกขึ้น เพื่อเป็นฐานที่มั่นคง จากนั้นก็ค่อยๆ ยืดลำต้นที่บอบบางของมันขึ้นด้านบนอย่างช้าๆ มันเป็นการเดินทางที่ยากลำบาก ทุกมิลลิเมตรที่เคลื่อนผ่านเม็ดดินที่หนาแน่น คือการต่อสู้ แต่เล็กนิดก็ไม่ยอมแพ้ มันนึกถึงแสงแดดอันอบอุ่น ท้องฟ้าสีคราม และดอกไม้หลากสีสันเป็นกำลังใจ มันค่อยๆ ชอนชัยผ่านชั้นดินที่มืดมิด สูงขึ้น สูงขึ้น จนกระทั่งมันรู้สึกว่าแรงต้านทานข้างบนเริ่มน้อยลง และแล้วด้วยการฮึดสู้ครั้งสุดท้าย ยอดอ่อนของมันก็สามารถดันทะลุผิวโลกออกมาได้สำเร็จ วินาทีแรกที่สัมผัสกับโลกภายนอก เล็กนิดถึงกับต้องหยีตาด้วยความพร่ามัว แสงสว่างที่มันเคยกลัว บัดนี้ได้สาดส่องลงมาอาบไล้ร่างของมัน มันไม่ใช่แสงที่ร้อนแรงจนน่ากลัว แต่เป็นแสงแดดยามเช้าที่อบอุ่น และอ่อนโยนที่สุดเท่าที่มันเคยจินตนาการ เมื่อดวงตาปรับตัวได้แล้ว เล็กนิดก็ค่อยๆ มองไปรอบๆ และภาพที่เห็นก็ทำให้มันแทบจะหยุดหายใจ ท้องฟ้าเบื้องบนเป็นสีฟ้าสดใส กว้างใหญ่และงดงามกว่าที่พี่ดินเคยบรรยายไว้ซะอีก มีปุยเมฆสีขาวลอยละล่องอย่างอิสระ สายลมอ่อนๆพัดมาทักทายทำให้ใบเลี้ยงเล็กๆสองใบของมันสั่นไหวเบาๆ เหมือนกำลังโบกมือกับโลกใบใหม่ และที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุด คือภาพของทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์กำลังเบ่งบานอวดสีสันสดใสอยู่รอบตัวมัน มีทั้งสีแดงของดอกป๊อปปี้ สีเหลืองของดอกเดซี่ และสีม่วงของดอกลาเวนเดอร์ ทุกอย่างสวยงามราวกับความฝัน เล็กนิดสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าเต็มปอด มันไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ขี้กลัวที่นอนขดตัวในความมืดอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้มันคือส่วนหนึ่งของโลกกว้างที่แสนวิเศษแห่งนี้ การเดินทางที่น่ากลัวที่สุดได้สิ้นสุดลง และการผจญภัยที่สวยงามที่สุดเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น